สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Thungpui Channel นะคะ ชีวิตอยู่เฉยไม่เป็นอย่างที่เห็นถ่ายเล่นไปเรื่อยนะคะ วันนี้นะคะ เรามาตะลุยนะคะ ดูเจ้าอิเซกิ NT554 นะคะ ไถนากันนะคะ จะเป็นการไถนาแบบตัดกลางนะคะ เครื่อง 54 แรงนะคะ เจ้าอิเซกิตัวนี้นะคะ Direct Injection นะคะ ก็คือ Direct Injection <laughs> ไม่รู้ ออกเสียงไม่ถูกต้อง ออกเสียงผิดนะคะ ก็คือ 4 สูบนะคะ ไม่มีเทอร์โบนะคะ ส่วนตัวผานนะคะ ก็คือจะเป็น 624 นะคะ เราจะมาดูความแรงกันนะคะ วันนี้จะเป็นการไถดะนะคะ อากาศร้อนเหมือนเดิมนะคะ เราจะมาดูว่าจะแรงแค่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาหาอะไรทำสนุกสนุกกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวถุงปุ๋ยอาจจะขอเจ้าของเขานะคะ ลองเครื่องดูนะคะ ลองถ่ายเจ้าอิเซกิดูนะคะ แล้วก็ดูมาเปรียบเทียบกับเจ้าตัวคูโบต้านะคะ ของถุงปุ๋ยเองที่เป็น 50 แรง มาดูว่า 54 แรงอิเซกิกับ 50 แรงนะคะ ของคูโบต้าเนี่ย จะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าแรงเนี่ย 54 กับ 50 เนี่ยก็แตกต่างกันพอสมควรแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองขับกันดีกว่า ว่าจะขับได้มันแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาขอเจ้าของเขาขับดูนะคะ โห ดินเข้าดีมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกนะคะ ก็เลยทำให้ดินวันนี้ก็คือไม่แข็งนั่นเองนะคะ อันนี้เราจะมาเก็บนะคะ ทีละด้านก่อนนะคะ หลังจากที่ตัดกลางเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ น่าจะ วนที่ตัดกลางประมาณ3รอบนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือมาเก็บ ทีละข้างก่อน อันนี้ก็คือ จะเป็นด้าน เก็บด้านขวามือนะคะ จะเป็นด้านขวามือของทางถุงปุ๋ยเองนะคะ จะเก็บด้านขวาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขอลองกันดูนะคะ ลองเครื่องกันดูนะคะ เป็นไงมั่ง
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ร้อนมากเลย
เดี๋ยววันนี้จะมาขอลอง อิเซกิ สะดวกหรือเปล่าคะเนี่ย
มั่นใจหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ ไม่เคย
ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ต้องลองต้องลอง
การขับ
ไม่เคยจับเจ้าอิเซกิเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวมาสอบถามว่า อะไรอยู่ตรงไหนกันบ้างนะคะ
โอเคเดี๋ยวจะอธิบายระบบต่างๆนะ
ค่ะ เริ่มจากตัวไหนก่อนนะคะ
นี่ครับ เดินหน้าถอยหลังตัวนี้เดินหน้าถอยหลัง นี่ก็จะเป็นเกียร์ เต่ากระต่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเกียร์1 2 3 4นะครับ
มีสีเกียร์นะคะ
ครับผม
ค่ะ
นี่เราไปดูหน้านู้นกัน
ค่ะ เดี๋ยวอ้อมรถเลยแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ
นี่ครับก็จะเป็นคันโยกผานหลังนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ ผานดันดินหน้านะครับ ขึ้นลง
ค่ะ อ๋อ แล้วที่ปุ่มอะไรคะ
อันนี้ก็คือ
กระต่ายกับเต่าเหรอ
คันเร่งมือนะครับนี่ก็คือแต่
เหมือนเสียงรถมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ แต่
แล้วก็จะเป็นเบรกนะครับเบรกคันเร่ง
อันนี้ไม่ ค่ะ
ฝั่งนั้นก็จะเป็นคลัตช์
ค่ะ อันนี้ปกติไถนี่คือ
ไถที่รอบ
ต่อรอบเท่าไหร่คะ
อยู่ที่ 2,000 ถึง 2,200
2,000 ถึง 2,200 ต่อรอบใช่ไหมคะ
ครับผม จะลองเลยไหม
โอเค เดี๋ยวถุงปุ๋ยมาลองขับเจ้าอิเซกิ NT554 ดูกันนะคะ
นี่นะครับ ถุงปุ๋ยจะลอง เจ้าอิเซกินะครับ NT554 จะลองดูว่าเจ้าอิเซกิกับคูโบต้า 5018 ใครจะแรงกว่ากันใครจะนุ่มตีนกว่ากันใครจะขับสนุกกว่ากันนะครับ ถุงปุ๋ยจะลองดู นะครับ เข้าเกียร์เลย
จะดับไหม
ไม่ดับหรอก นี่ ขับเป็นแล้วก็สบายสบายครับ <laughs> โยกมากเลย คนถ่ายจะตกแล้ว
Adventure ค่ะ
โอ้ นี่ครับ มาดูลีลาถุงปุ๋ยขับ
นะคะ
เจ้าอิเซกินะครับ
อยู่ในระดับ2เองเหรอที่ใส่
ระดับ2ครับ
2,000 กว่าเร็ว
ครับ
ถ้าเหยียบแป๊บเดียวให้มันขึ้น2,000 กว่าเร็วมาก
จะ2,500แล้ว นะครับ เรามาดูผ่านอิเซกิกันนะครับ โอ้โหฝุ่น นี่ครับ ลักษณะที่ดิน ที่พลิกออกมานะครับ สวยงามครับ นี่ เราดูถุงปุ๋ยข้างหลังกันครับ
มันจะยกไหวไหม
ไหว
เฮ้ยระวัง
นี่ครับเรามาเกาะ
ระวัง
ด้านหลังกันครับ เลย
ระวังนะคนหลัง
จับแน่นอยู่แล้ว ก็ต้องย่าน
โอเค
โอ้โหตอบ ต่อเยอะมากนานี้ ครับ
ตรงนี้เลยแล้วกัน Let's go.
ระวังระวัง เราทุ่มเทมาก ตากล้องเหนื่อยมากเลย
ตากล้องเสี่ยงชีวิตมากครับ โอ้โหต่อยแล้วครับ ต่อเยอะมาก นะครับ ไปต่อเลย
ระวังหล่น เราจะกลัวตากล้องหล่นมาก
<laughs>
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
นะครับ
เราเป็นห่วงตากล้องมากเลยนะคะ
เดี๋ยว ขอลงก่อนนะครับ <laughs> พอแล้วไม่กล้าละ
ไม่ไหวไม่ไหว
นะครับให้ถุงปุ๋ยจัดการครับ ฝุ่นครับ
เนี่ยครับ ถุงปุ๋ยพอแล้ว แน่นายลงมาสัมภาษณ์หน่อยแล้ว
สงสารตากล้องมากเลยอันดับแรก
<laughs> ตากล้องเสี่ยงชีวิตมากเลยอะ
โอ้โห เจอตอนะคะ
ตอมีเยอะมากครับตอฝังดินครับ นานี้เจอไป 5-6 ตอแล้ว ดีนะผานยังใหม่
ใช่
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เป็นไงบ้างครับเจ้าอิเซกิ
โห
NT554
แรงมากเลย แค่แรง 50 กับ 54 นี่ก็มันก็มองว่าต่างกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ 54 นี่แรงมาก เหยียบแค่แป๊บเดียวนะคะ ก็คือขึ้นเป็น 2,500 แล้วค่ะ ก็คือจะรอบเนี่ยจะขึ้นเร็วกว่าของคูโบต้านะคะ อันนี้ในความ รู้สึกส่วนตัวนะคะ ที่เราขับ แรงแรงแล้วก็ เวลาที่เราปล่อยคลัตช์ก็คือ ถ้าเป็นในส่วนของคูโบต้าเนี่ย เวลาเราปล่อยใช่ไหมคะ ก็คืออาจจะค่อยๆปล่อยเนี่ย มันก็จะนิ่ม แต่ว่าถ้าแบบ ปล่อยเร็วก็คือมันก็จะแบบกระชากนิดนึง แต่อีเซกินี่คือเราลองปล่อยทั้งช้าแล้วก็เร็วเนี่ย ความกระชากเนี่ยมันจะไม่ค่อยแตกต่างกันเลย มันจะแบบ นิ่มๆอะค่ะ
อ๋อ
แต่แรงแรงจริงเหยียบแป๊บเดียวนี่พุ่งปรี๊ดเลย
โอเคถือว่า เปรียบเทียบกันแล้วถือว่าเป็นไปตามแรงเลยเนาะ
อือหือ
ความแรงเนี่ย
เพราะว่าอันนั้นมัน50อันนี้มัน54เนาะมันก็นะแตกต่างกันอยู่แล้ว
พูด ใช่พูดถึงระบบต่างๆล่ะ
แต่ ระบบต่างๆมันก็จะแยกส่วนชัดเจนแบบเหมือนห่างกันเลย อย่างเช่น ตัวที่เป็นตัวผานยกผานด้านหลังใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
อ่าฮะกับตัวที่ยกผานหน้าก็คือมันจะแยกส่วนกันอยู่เลย ชัดเจน แต่ว่าถ้าเป็นของคูโบต้าเนี่ย มันก็จะอยู่ใกล้ๆกัน
อืม
แต่ว่ามันก็แล้วแต่ความถนัดก็คือว่าใครจะถนัดแบบไหน อันนี้แล้วแต่ส่วนบุคคลจริงๆนะคะ
อ่าฮะ ครับ ถุงปุ๋ยมีอะไรทิ้งท้าย ก่อนที่จะจบคลิปครับ
ก็ฝากทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็โควิด ตอนนี้เราก็อยู่บ้านแล้วก็มานานะคะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็จะให้นะคะ เจ้าของรถหรือว่าตากล้องของเรานะคะถ่ายต่อไปจนกว่าจะเสร็จ เพราะว่าอันนี้มารับจ้างเขานะคะ <laughs> ถุงปุ๋ยแค่มาลองเครื่องแค่นี้นะคะ
<laughs>
ไม่ได้ช่วย มากขนาดนั้นนะคะ
พอดีมาถ่ายใกล้ๆบ้าน
โอเค ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องถุงปุ๋ยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องน้องใหม่ที่ กำลังจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ